วันนี้ชาวเกม Black Clover M ด้วยครับ วันนี้ผมจะมาสอนชั้นหอคอยชั้น 10 11 12 นะครับ โดยตัวละครที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นตัวละคร SR แล้วก็ตัวละครที่ทุกคนมีนะครับผมเพื่อที่จะผ่านหอคอยนี้ได้ง่ายขึ้น และเป็นเทคนิคที่จะทำให้หอคอยชั้นต่อไปเนี่ยคุณจะได้แนวทางกันไปนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามกับผมก็อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าใครสนใจที่จะเติมเกมราคาถูก Black Clover M แล้วก็รับเติมเกมเหมือนกันนะครับ ร้าน Stella Gold Plus ก็มารับบริการกันได้เลยนะครับ ร้านเราเนี่ยเติมโคตรเร็วปลอดภัย บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ทางร้านเราบริการแบบใสสะอาด ถ้าสนใจเติมเกมแล้วก็ฝากบอกมาจากเจเมอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นหอคอยชั้นที่ 10 นะครับ ผมจะใช้ตัวละครที่สำหรับสายฟรีหรือว่าคนไม่ค่อยมีตัวนะครับ ก็จะสามารถลงได้ง่ายขึ้น เพราะไงด่านนี้มันก็เป็นหอคอยมันทำ5ดาวให้เลยนะครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยมันก็ทำ3ดาวให้เลยเลเวลของเรานะครับจะเป็น 100 แล้วก็เกรดของมันจะเป็น LR เสริมแกร่ง 5 นะครับ แล้วก็เลเวล skill 4 เสริมแกร่ง 3 นะครับ ก็ตามที่มันบอกกันแหละนะครับ เอาง่ายผมจะหยิบยกตัวที่โนเอลเขาแพ้เลยนะครับ ก็คือโซมารอนนั่นเอง ส่วนชามี่ใครไม่มีนะครับ ก็จะเป็นใครก็ได้ จะเป็นมิโมซา SR จะเป็นมิโมซา SSR หรือว่าจะเป็นชามี่หรือจะเป็นตัวหน้าตู้ตอนนี้ก็คือคาโฮโนะใช่ไหมครับผมตามนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นมิโมซาแล้วกันนะ หลายคนน่าจะมีอยู่แล้วซีซั่นแรก ต่อมาโนเอลนะครับ ก็จะเป็นโนเอลก็ได้ หรือจะเป็นเจ้าตัวจูเลียสนะครับ เพราะหลายคนน่าจะมีจูเลียสมากกว่าโนเอลเนาะ และทีมที่โนเอลแพ้ที่สุดก็คือโซนาเดจูเลียส3ตัวนี้เลยนะครับ เราจะใช้ตัวไหนเป็น damage ก็ได้เป็นยามิก็ได้นะครับ เพราะยังไงมันก็ทำ5ดาวให้เลยนะครับ งั้นไม่เป็นไรผมใช้ยามิแล้วกันนะ จะได้ดูง่ายด้วยนะครับ แล้วก็เอ้ยพี่โหผมไม่มี 2 ตัวเลยครับ ก็อ่ะลองยามิแล้วกันนะครับ อ่ะทีมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ถ้าจริงๆนะผมแนะนำเป็นโลตัสนะ ถ้าเอาแบบว่าจบเร็วๆหน่อย โอเค หอคอยชั้น 10 หลักๆนะครับบอสเนี่ย บอทมันเซตมาแบบว่า auto หมดเลยสังเกตนะ มันจะใช้ skill คู่ในช่วงหลังๆนะครับ เราไม่ค่อยมีปัญหาในการสร้างเกาะหรือว่าการชุบเข้ามานะครับถ้ามันใช้ชุบไปแล้วเนี่ยเราสบายใจได้เลยหลังๆเนี่ยมันจะใช้ skill คู่อะทุกคน อันนี้ผมทำการตีปกติก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตอนที่ โซมารอนเนี่ยครับเขาล้าง buff โล่ไป เนี่ยโล่ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวโซมารอนเขาล้างเอง จังหวะนี้เราตีธรรมดาไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้ ulti อะไรนะ แล้วเขาห้ามตีตัวแท้งเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวโดนยั่ว มันจะตีโนเอลไม่ได้ครับ ก็ตีไป ตีปกตินะ นี่ปุ๊บพอมันชุบปุ๊บก็ไม่ต้องห่วงละ เราก็ปล่อยเลยฮะอันนี้เราไม่มี buff อะไรครับ เรา skill 2ก็ได้ ตามสบายเลยครับ แล้วก็ล้างโล่เลยครับ skill ulti ปุ๊บนะครับ แล้วก็ลดเวทด้วยนี่ครับ โอ้โห เป็นไง เราต่อไปเขาจะ buff damage อะไรมาเนี่ย มันก็จะไม่แรงมากแล้วนะครับ แล้วเราจะลองเอาแอสตาจบดูครับ จบได้ไหม นะครับ จบไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวยามิเคลียร์ต่อฮะ นี่ครับ นี่ครึ่งหลอดละ แล้วก็โนเอลตีมาก็ตีไม่เข้านะครับ เพราะอย่างน้อยเราก็จะมีตัว ลด damage เวทไปเมื่อกี้นะครับจากนั้นเราก็ ulti ไปเลย ตูมไม่ตายครับ <laughs> ไม่ได้ใส่ของนะอันนี้ ยามิเรียกว่าตัวเปลือยนะครับตัวเปลือยอยู่ อันนี้ผมตีปกติไปก่อนนะ ยังไงเขาก็โดนใบอยู่เห็นไหมครับมันโดนใบจากยามิอยู่เนาะ นี้ผมก็จะทำการ มีลดพลังโจมตีใช่ไหมตัวไหนเป็นโจมตีมิยุ ก็เอาโนเอลเหมือนเดิมนี่แหละ นะครับเน้นให้เขาตุยไปตัวแรกเลย อันนี้ buff มาครับ buff damage เนาะแล้วก็ตีไปนะครับ ปึ๊บใกล้ตายแล้วอันนี้ผมไม่ใส่ของทุกคนเลย มันก็จะบ้องบ้องหน่อยครับบ้องบ้องหน่อย อันนี้ไม่ต้อง skill หมู่นะครับตีธรรมดา จากนั้นนะครับเราก็เริ่มเคลียร์ไปทีละตัวนะครับมิโมซาเดี๋ยวก็ชุบมาได้เนาะแต่เราก็ฮิวก่อนดีกว่า ฮิวขึ้นมาครับกลับมาที่เดิมตอนนี้เขาไม่มี damage แล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ จัดการตัวฮิวเขาไปก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะยื้อนาน นะเคลียร์ไปเลยแอสตาจะตีมิโมซาแรงหน่อยนะครับ มันจะดูง่ายขึ้นทุกคนเนาะถ้าเรารู้แนวนะครับนี้ผมก็ตีปกติเหมือนเดิมนะ ผมจะไม่ยามใช้ ulti ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันสร้างโลกปุ๊บเดี๋ยวผมล้าง buff ได้อีกทีหนึ่ง ไอยามิมันมีล้าง buff skill คู่อยู่ทุกคนเลย นี่ก็ ตีธรรมดาไปเรื่อยครับถ้าติดยั่วก็ดีครับมันจะฮิวไม่ได้ จะได้แค่ตีปกติ นี่ก็ ปราดไปเลยเรียบร้อยครับนี่ก็เหลือ2ตัวยังไงก็ผ่านทุกคนเลย นะครับยามีตายก็ไม่เป็นไรครับเรายังมี damage อยู่อันนี้ก็ skill หมู่ไปเลยครับไอ ulti ไปเลยเพราะเราจะใบ้ skill วันไอ้นี่เขาด้วยนะ นี่ผมก็ใส่ ตัวแทงเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ย damage เราจะแรงมากเห็นไหมข้างบนมันคูณ damage อยู่ แล้วก็ตีธรรมดาฮะ นี่ทุกคนก็น่าจะแบบง่ายแล้วแหละอันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวถ้ามันสร้างโล่เราก็เอาโซมาลอนล้าง buff ไปจบแล้วเขาไม่มีฮิวไง นะครับ นี่นะ นี่ครับใช้หลักการประมาณนี้ทุกคนวิธีการตีจะตีคนตีอะไรก็ใช้หลักการเดียวกันครับฝึกในด่านบอสยิ่งดีเลย ไปทีละด่านนะครับวันนี้อันนี้ skill คู่เลยก็ได้ครับ ไม่มีอะไรละ เห็นไหมครับมันไม่ยากนะทุกคนเราแค่รู้ว่าตัวไหนมันใช้กับอะไรนะครับมันแพ้อะไรผมแนะนำว่าใช้โซมาลอนนะแทบทุกด่านเลยเพราะว่าโนเอลทุกด่านเลยเห็นไหมครับผมจะแบบ auto ใช่ไหมดูแบบ auto นะครับผมใช้ทีมไหนใช่ไหม เวลาผม auto แบบง่ายๆเลยครับก็ลาเดสนะครับ จูเลียสแล้วก็ไดมอนด์นะครับหรือว่าจะเป็น โลตัสก็ได้ครับผมประมาณนี้ฮะและการตั้ง auto ก็ไม่มีอะไรเลยนี่นะครับ auto ผมก็จะ skill ประมาณนี้เลยแล้วเราก็จะลองไป auto กันดูอันนี้ใส่ของนะเพราะว่ามันก็จะตึงหน่อยเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ของนะเดี๋ยวผมให้ดูของก่อน เผื่อไม่เชื่อครับ <laughs> ให้ดูของก่อนเพื่อความมั่นใจนะครับว่าทีมนี้มันจะไม่ได้แบบต้องทำดาวเยอะไม่ต้องอะไรมากนะครับ นี่ครับไม่ได้ใส่เลยเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นสายโอ้โหวิลเลียมมาร์คโลตัสโนเอลเป็นสาย damage เลยครับเป็น PVP เลยอันเนี้ยนะครับก็วิธีการแก้ก็คือเราต้องมีตัวคล้ายๆเขาสักตัว 2 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์คโลตัสวิลเลียมนะครับเพราะว่าเราต้องการ damage ช่วงต้น อย่างสำคัญเนี่ยต้องมีมาร์คก่อนฝั่งเรา ส่วนเขามีวิลเลียมกับโลตัสเนี่ยเราจริงๆก็ต้องมีนะครับแต่ถามว่าไม่มีได้ไหมได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูผมขอหยิบมาร์คเข้ามานะครับส่วนคนไม่มีมาร์คเนี่ยก็ต้องมีโลตัสมาใส่ไม่มีโลตัสก็ต้องวิลเลียมนะครับอย่างน้อยในเกมเวลาคุณเริ่มต้นเนี่ย3ตัวนี้ไม่มีสักตัวผมว่าเล่นลำบากนะครับถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็ลาเดนละกันนะครับนี่ก็เป็นตัวที่4แล้วนะครับผมคิดว่าทุกคนต้องมีสักตัวแหละอ่ะเราจะเอาโซออกนะครับผมแล้วก็จะใส่โนเอลเข้ามานะครับอันนี้คือตี้แก้ทางมาเลยแหละนะครับถ้าเป็นลาเดนเนี่ยจะแก้ได้ง่ายกว่าแต่เราจะมาแก้โลตัสไงทุกคนนะครับในการแปะ debuff ฝั่งเราเนี่ยช่วงแรกเราจะยืนยากไม่มีจูเลียสใช้ยามีได้เหมือนเดิมนะทุกคนใช้ยามีแก้ได้เหมือนเดิมเพราะว่ามันแก้ได้มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ เดี๋ยวลองแก้ให้ดูด้วยละกัน ผมจะ skill คู่แบบนี้นะครับยามีคู่กับมาสนะเพราะว่าจะได้ skill คู่กัน ulti มาร์คไม่ได้ใช้อยู่แล้วป่ะเดี๋ยวลองเล่นกันดูครับว่าผ่านไหม โอเคเปิดมายังไงไอ้เจ้าพวก bot เนี่ยมันต้อง ulti อยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมโลตัสเนี่ยนะครับมันโดนมาสฝั่งเราครับไม่ติดอยู่แล้ว ปึ๊บหาไหมไม่ติดครับนี่ไม่ติดเลยครับทุกคนสบายเลย เราเขาสร้างโล่ใช่ไหมครับเราก็สร้างเหมือนกันครับ เราจะสร้างใส่ยามีก็ได้นะแต่ว่ายังไงก็ต้องโนเอลแหละทุกคนเอ้ย เรียบร้อยนะครับเราเมื่อกี้เขาสร้างโล่ใช่ไหมครับเราจะใช้ skill คู่ก็ได้แต่รู้สึกว่าผมจะเอามาร์กเนี่ยเป็น skill คู่ใส่โนเอลแทน นั้น turn นี้เราจะไม่ได้ใช้อะไรนะครับและฝั่งเขาไม่มี heal แล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่โนเอลก็ได้เพราะว่ามันจะได้ไม่ ulti ผมคิดว่าในส่วนตัวว่า turn หน้าแล้วกัน turn นี้เรายังมีเกาะหนาอยู่เนาะ นี้ผมก็ skill ตีธรรมดาไปก่อนเพราะยังไงเรายังไม่มีอะไรเลยนะครับในตัวไม่มี debuff เลยนะครับ นี้ skill คู่ใส่ครับติด stun แล้วก็ล้างไปเลยนะ นี่ครับง่ายๆเลยครับทุกคนโหแล้วติด3ตัวนี้อย่างสุด ดวงอย่างดีนะเรา เราก็ ulti ไปเลยจ้า แปะไปเลย1ทีนะครับ1สล็อต แล้วก็ผมก็ใช้ ulti ลงหัวไปครับ ปุ้งอุ้ยเกือบตายครับทีนี้ผมก็ <laughs> มิโมซ่ายัดตายไปเลยจบครับทีนี้ก็ไม่มีอะไรละ stun โลตัสไปเลยฮะ ติดไหมไม่ติดนะ ไม่เป็นไรครับ นี่โดนท่าลด speed ละ เฮ้ยเหมือนไม่โดนนะเนี่ย อ๋อมันใส่ ulti มันไม่ใช่ skill คู่เว้ยเฮ้ยทุกคนนี่ก็ง่ายเลยดิ <laughs> นี่ก็ง่ายดิทุกคน bot มันฉลาดน้อยอันนี้ โอ้ง่ายไปเลยครับ ส่วนยามีก็ตีโลตัสไปลุยนะฮะใส่ไปเลยแล้วกันไปยังจริงๆตีธรรมดาน่าจะแรงกว่านะทุกคนนะ นี่ผมก็ ฮิวไปก่อน น้องโดน stun อยู่อ้าวตายเลย เดี๋ยวนะ ไดมอนด์ผมแรงขนาดนี้เชียวหรือ ถึงกับตุยเลยทีเดียว นี่ผมก็ตีธรรมดาใส่มันเลยนะครับ ธรรมดามันแรงกว่าไอยามิอ่ะ ความแรงของมันนี่คือตีธรรมดานี่สุดยอดเลยทุกคนนะ นี่ผมก็ skill คู่เหมือนเดิมครับทุกคน stun มัน ติดไหมอ่ะติดด้วย <laughs> ติดรัวๆตายเองนะครับอันนี้ เสียงตายเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเสียงตายโคตรยาวอ้าวเฮ้ยค้างเลยเมื่อกี้ แล้วก็เหลือนิดเดียวแล้วครับก็เคลียร์ไปเลย auto เลยแล้วกันนะอันนี้ ผ่านไปเลยจ้า มันจะมีทีม auto นะก็จะเอาจูเลียสมาใส่แทนก็ได้ auto ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็เน้นคนที่ ไม่ค่อยรู้ตัวละครนะครับว่าใช้ไงส่วน อิมิโอซ่า ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเป็น damage เป็นตัว speed ก็ยังได้เลยทุกคนนะแต่อันนี้มาแค่ save ให้ดูเฉยๆนะครับใครไม่มีโมซ่าไม่มีชามี่ก็ใช้ตัวที่พอมีเอามาปั่นก็ได้ครับเป็นตัว stun ริวก็ได้เอาโลตัสมาใส่ยิ่งดีเลยยิ่งโคตรจะโกงนะครับ auto ด้วยซ้ำบางทีอะนะครับผมประมาณนี้ทุกคนก็หวังว่าจะผ่านกันง่ายขึ้นนะสำหรับด่านที่12ต่อมาด่านที่12นะครับอันนี้มันจะมีการ์ดเพิ่มมาเป็น4ดาวนะครับโหเขาเรียกว่าบอร์ดแข่งโป๊กนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวลองตัวแก้กันดูนะครับว่าใช้ตัวไหนแน่นอนว่าเราต้องติด mark ไว้ในตัวก่อนนะครับถ้ามีโลตัสเราจะได้เหมือนกันนะครับคือเราชนะทางแน่นอนนะใช้ตัวคล้ายกันนะครับมันชนะทางที่โนเอลเลย แต่ว่าเราจะแบบคนไม่มีตัวแล้วกันผมจะใช้เป็นจูเลียสโอ้ทุกคนมันต้องมีอยู่แล้วเนาะจูเลียสกับโนเอลนะครับผมคงไม่ได้เลือกเวอร์กันไปใช่ไหมมาร์คมิโมซาจูเลียสโนเอลครับไม่มีมาร์คใช้แอสตาแดงได้ นั้นผมจะใช้แอสตาแดงแล้วกันเผื่อใครที่ไม่มีตัวละครนะครับแอสตาอยู่ไหนวะโนเอลผมใส่กัน debuff นะครับผมจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้เอาเป็น damage ก็ได้นะครับแต่ผมใส่ไว้กัน arena ไงด่านนี้เหมือนจะง่ายที่สุดที่ผ่านมานะผมก็ตีปกติไปก่อน ผมจะฆ่าอีโลตัสไปก่อนนะฮะ โลตัสนี่ตัวปั่นเลยนะ ตัวปั่นๆนี่ผมก็สร้าง โลไปก่อน ที่เราไม่มีตัว damage นะไอตัวดึงนะ ก็จะสะท้อนรัวๆได้เลยนะครับโนเอลนี่คือได้เปรียบมาก เดี๋ยวผมจะ stun มิโมซ่าแล้วกัน มิโมซ่าเนี่ยตัวทำให้เขายืนได้นานขึ้นนะครับ นี่ buff อะไรอ่ะเปลี่ยนเป้าหมายเอฟเฟกที่กำหนด ล้าง debuff ได้นะครับล้างที่ตัวมันหรือล้างที่ใครวะเดี๋ยวลองดูสิ อ๋อล้างที่ตัวเองนะครับ มึงควรจะล้างให้เพื่อนเอต้าไม่เป็นไรนะครับปล่อยมันไป ตอนแรกคิดว่าล้างให้ทั้งตี้นะ ผมว่ามันเงาเงาไปหน่อยนะ อีเอต้าเนี่ยนะครับ แต่เราก็อ่ะมา content มันเล่นแล้วกันนะครับเอามายั่วเล่นแล้วกันใส่ลิสต์ไปเลย นี่ไงโอ้โห skill ก็เดี่ยวด้วยนะ skill ก็ไม่หมู่แอตตาน้อง ติดยั่วไปเลยจ้าอันนี้ผมใช้ skill ulti ดีกว่านะครับรู้สึกว่า ulti มีผลกว่า สตันน้องไปก่อน นี่จะได้ไม่ฮิวนะ โอ้โหฝั่งนี้เร็วจริง นี่สะท้อนรัวๆมิโมสมาแล้วโนเอลผมเปิดบังไค โดนยั่วอยู่ตูมโอ้โหลิดเกือบตุยเลยฮะ นี่ผมใช้ skill 2ไปก่อน เพิ่มความถึก โมซาฮิวไม่ได้ครับเราก็เอาจูเลียส skill 2ไปเลยเอาไม่โดน โหเรียกว่าโดนยั่วง่ายมากเลยครับอ่ะ ลิสตายไปหนึ่งอัตราแล้วนะฮะ ลิสตายไป1แล้วเดี๋ยว turn หน้าโนเอลส่วนได้ อุ้ยมันฮิวขึ้นทัน ตีธรรมดาไปเลย เรียบร้อยครับลิสแตกแล้ว แปลกๆลิสแตกแล้วจริงๆก็โลตัสก็ได้นะ แต่กลัวไอ้นี่มันจะชุบขึ้นมาไงผมว่าโลตัสดีกว่านะครับมันปั่น โอ้โหโดนยั่วจริงๆยั่วไม่เลิก มาดิ โอ้นี่เขายั่วทั้งตี้ติดง่ายจังเลยนะบอทเนี่ย ที่เราจะยั่วเขานี่ยั่วไม่ติดทุกคนนะ อันนี้สร้างโล่ได้อย่างสร้างได้แล้วครับก็ใส่จูเลียก็ได้นะปั่นๆนะครับ <laughs> ผมใส่โนเอลดีกว่าเพราะว่ายังไงก็จะได้ตีโมซ่าเร็วๆนี่ชุบแล้ว ผมว่าแล้วมันต้องชุบนะครับ ไม่เป็นไร ชุบขึ้นมา เรามีโล่ละ สวนไปเลยนะครับช่วงนี้เราก็ได้ damage แรงมาก แอบแรง ลิทมันก็จะถึก โอเค โอเคอ่ะฮิวไม่ขึ้นละ เรียบร้อยฮะตายแล้ว skill หมู่ไปเลย จูเลียก็ถึงอัตราของฉันแล้วซิงเรียบร้อยฮะผม นี่เราก็ เริ่มเคลียร์ต่อเลยยาวๆฮะ จริงๆ มันมีที่ auto นะ auto ง่ายกว่านะครับ ถ้าเป็นโลตัสนี่ auto สบุยเลย โอเคเรียบร้อยครับ3ชั้น หมู3ชั้น ผ่านแล้ว โอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้หลักๆเนี่ยผมมาสอนนะทุกคนอาจจะผ่านแล้วนะครับแต่ผมอยากให้คุณมาดูซ้ำเพื่อให้รู้ว่าตัวละครบางตัวมันแก้ยังไงนะครับมันมีหลักการแพ้ทางยังไงบ้างคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีทุกคนด้วยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ